น้องดิ เอา
ไม่ได้ครับ
นี่อยู่เซนี่บ้าน
เอากระเป๋าไปก่อน
เสีย
ครับผมนี่ไทย ไอ้เคยเขาหัวจะมาเฮ็ดหัวมือเนี่ย เพิ่นไปเฮ็ดบ้านเนี่ย
อ่ะปากกาคือไม่อยาก
ปิงโกใช่ไหม
นี่วะ เอามาจากไหน แถวนี้วะ เอามาจากแถวนี้วะ
เอาไป
เอามากับใครมากับใคร
ได้ไป ปากกา
บ้านไหน
เจ็ดตัว
ฮะ แถวนี้คนรู้จักกันปะ
ผมคน
ในบ้านเหลือปะ เหลือก็บอกเหลือ
ไปพาไปเอาเลย กุญแจรถคันใด
เราบอกว่าแสดงว่ายาเหลือ เนาะ นอนของไหน เออพายข้าวบนห้อง โทรศัพท์ที่ไหน อยู่บนตรงนั้น
อย่างเนาะครับ
ลุกขึ้น
ครับ
ลุกขึ้น
ครับพี่ครับครับ
กุญแจนั่น
ครับ ครับพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวมา
ครับ
ใส่กุญแจ
ครับเดี๋ยวครับใส่พี่โอ้พี่ครับใส่ได้ไหมครับ
ใส่
ใส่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 
ใจเย็นใจเย็น
ครับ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 
ไป มาจากคนหนึ่งเนี่ย
มาคนเดียวครับ
เอาที่เหลืออยู่มาง่ายๆอยู่มาเลยอยู่มาเองเดี๋ยวเราเองไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่บอกเองอยู่ตรงนี้ อยู่บอกเอง อยู่มาเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ออกมาวางเปิดออก เปิดออก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบออกมาเองมาหยิบออกมาเองเปิดออก
เปิดดูแล้วครับทุกทีครับ
เทลงเทลงไม่เป็นไร อันนี้คือยาบ้านะ อยู่เฉยอยู่เฉยไม่ต้องไม่ต้อง
เอาหลอดน้ำว่างไว้
วางไว้วางไว้
หลอดน้ำว่างไว้
ยืนตรงยืนตรง ยืนตรงไงนะเพื่อนมากับใครมากับใคร
มาคนเดียวครับจะมากินข้าวครับ
มอไซค์เลย
ไม่มีครับ
ทำงานอะไรเนาะ
รับเหมาเป็นเพื่อเขาทำวางน้ำประปาครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตอนนี้ทำงานอยู่อบตโคกสะอาดครับ
ที่ทำงานเราคืออบตโคกสะอาด
อ๋อไม่ครับตอนนี้งานอยู่
ได้ครับได้ครับได้ครับเรามาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับ ไม่อนุญาต
เรามาจากไหน
ผมเพิ่งมาจากหน้างานเนี่ยครับอบต
อบตไหน
ตอนนี้งานลงอยู่อบตโคกสะอาดครับ
อันนี้เราแสดงความบริสุทธิ์เองล้วงออกมาเองนะ
ครับครับ กล้องกระจายอยู่ไม่ต้องกลัว
ชัดเจน